เตอร์ ช่วงเนี้ยที่เตอร์ชอบถามมามีว่าทำไมมีผิวดีใช่ป่ะแล้วก็ทำไมหน้าเด็ก
อือฮึ
นี่
มันคืออะไรเป็น
กัวซาไฟฟ้า
อ๋อกัวซาคือหมายถึงกัวชะ
ใช่อยากลองไหมมามีนวดให้มัน
ลองดู อ่ะแล้วมันต้องทำไงต้องทาหน้าก่อนใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวต้องเอา moisture ทาที่หน้าก่อน
เอ้ยมันเจ๋งนะเนี่ย
ใช่ไหม
นี่มันเป็นอะไรเป็นหิน
มามีใช้ทุกวันเลย
จริงเหรอ
ใช่
เฮ้ยเจ๋งอ่ะมันเย็น
แต่ก่อนที่เราจะใช้เราก็ต้องทา moisture บนหน้าเราก่อนนะ
ต้องทาหนาๆเลย
อ่ะลองข้างนี้ก่อนนะลองตรงนี้
โอเคมีต้องทาทางหน้าเลยดีกว่า โอเคอ้าวทำไมทาข้างเดียว
เอาทีละข้างไง
อ่า
โอเค
อ๋อ
เนี่ยแล้วเราก็ใช้
มันต้องใช้ตรงจอไลน์นะที่จริงแล้ว วันนี้ต้องทาตรงจอไลน์
โอเค
โอเค เพราะถ้าทำโหนกแก้มเยอะเดี๋ยวจะแก้มคมเหมือนมี
นิสัยดี
เออ
นี่แล้วเราก็ทำอย่างนี้
โอ้มันอุ่นอ่ะ
เราก็ไล่ขึ้น อย่างเงี้ย เวลาเตอร์กลัวซาจะทำไงอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่เลย
อ้าวแล้วเตอร์
หนูจะทำ
ไหนให้เตอร์ทำให้ดูให้เตอร์ทำให้
เออไหนลอง
นี่ทำให้ดู
ดูอ่ะ
ทำดิ
อ่ะเดี๋ยวทำให้ดูเลยผมทำให้วีวีซอสเปลี่ยนนะถ้าเราทำไม่ถูก เดี๋ยวทุกคนจะดูนะหน้าข้างหนึ่งคมกว่าแน่นอน
คมกว่า
เหมือนกันเลยนะดูนะ ตรงนี้ทำสัตว์ไปแล้ว
หืม เตอร์เก่งกว่ามีอีกอ่ะ
อ่ะทุกคนดูหน้าข้างหนึ่งคมกว่า
ไหนดูสิ
เฮ้ยจริง
ไหนดูสิ
จริง
ข้างเนี้ยจะคมกว่า
เออ
ใช่ไหม
เฮ้ย
ใช่นี่ไงมามีถึงได้หน้าเด็กอย่างนี้ไง
อืม
เตอร์เก่งกว่ามีอีกอ่ะ คือปกติอ่ะมามีใช้เพราะว่ามันเป็นเครื่องไฟฟ้ามันเป็นไฟฟ้าใช่ป่ะมันก็จะได้พลังงานจากไฟฟ้าแล้วก็มันก็ยกกระชับดีแล้วนะแต่ว่าโรเตอร์ก่อนหน้านี้คือใช้เป็นหัวใจหินคือเขาก็แบบกดเต็มที่เลยอ่ะ
เขาบอกว่า เขาบอกว่า
คราวนี้เปลี่ยนมาใช้อันนี้ของหมามีเลย
อืม อันนี้มันยี่ห้ออะไรไหม
ยี่ห้อฟูลิ
ฟุย
อืม
นี่
หาซื้อได้ง่ายๆกดสั่งได้เลย มามีเห็นคนใช้เยอะแล้ว
นี่
มันน่าสนใจมากก็เลยกดสั่งมา
ฟูรีนะครับอันนี้ก็เอาไว้ตักน้ำได้
<laughs> สงสัยจะโดนแย่งแน่ๆเลยเนี่ย เดี๋ยวเตอร์ก็จะผิวดีหน้าเด็กเหมือนมามี
อืมอืม
จุ๊บหน่อย
เออเดี๋ยวสิว